นุญาตแชร์ลิงก์สักครู่นะครับ วันนี้ก็มาเวลาเที่ยง 36 นาทีนะครับ เลทไป 6 นาที ตอนนี้ก็รอ นักเรียนชั้นม.1 สักครู่นะครับ วันนี้จะมีสมาชิกเข้ามาสักกี่คน วันนี้พบกันวัน อังคารนะครับ วันนี้ วันพุธนะฮะ วันพุธ วันนี้ก็จะมา ถามงานนะครับกฤษณาวงศ์มิตร 1/1 รายงานตัว ใครที่เข้ามาแล้วเข้ามาใหม่ก็ รายงานตัวเช็คชื่อได้เลยนะครับ ปิดเสียง ใครที่เข้ามาแล้วเข้ามา ตอนนี้เข้ามาแล้ว5คนนะครับ มีกฤษณารายงานตัวอยู่คนเดียว ธนพัฒน์หอมริน 1/1 ครับ สัปดาห์ที่แล้วครูก็มอบหมายงานไปนะครับ มอบหมายงานไป ที่ส่งมาแล้วก็มี ที่ส่งมาแล้วก็มี ยังไม่ส่ง ก็มีเยอะครับ มีเยอะ อะไร วันนี้มีงานอะไรบ้างครับแม่ นัชชาค่ะ พิชนาถนวลวิไล 1/2 เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันหายไง น้องใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกับแม่แม่นัชชาอุ่นแก้ว อุไรวันเขียวอ่อน 1/2 งานวันนี้ก็จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จะต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องสมรรถภาพทางกายนะครับ สัปดาห์ที่แล้วให้จดความหมายของสมรรถภาพทางกายไป ส่วนมากที่เข้าเรียนก็ส่งมาเกือบครบนะครับ ที่เข้าเรียนครั้งที่แล้ว งานที่มอบหมายไปส่งเกือบครบ รัติการพัฒมณี 1/2 ก็ชื่นชมนะครับ คนที่เข้ามาเรียนส่วนมากก็เป็น หน้าเดิมๆครับ หน้าเดิมๆแสดงว่าพวกเรามีความรับผิดชอบครับ วันนี้ก็จะมอบหมาย งานเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ นิดหน่อย นิดหน่อย ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ก็ตอนนี้ขอเพื่อนอีกสัก ครู่นะครับ สักครู่สัก2 นาที เพราะมันก็ได้เวลา เริ่มเรียนแล้วนักเรียนต้องมารอครูนะครับ จริงๆแล้วได้เวลาเที่ยงครึ่งนักเรียนต้องมารอครูนะครับ ตอนที่มีอยู่ 5 คนครูก็คาดการณ์ประมาณนี้ฮะ สัก 5 ถึง 10 คนก็ดีฮะ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ที่เข้ามาแล้วมีใครยังไม่ส่งงานมีไหมครับสัปดาห์ที่แล้วใครยังไม่ส่งงานอย่าลืมนะครับไปตามงานด้วย ครับสำหรับงานสัปดาห์นี้ ต่อจากงานสัปดาห์ที่แล้วครับที่บอกว่าสมรรถภาพทางกายแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับแบ่งเป็นออก2ประเภทก็คือสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพกับ สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะหรือกลไก ก็จะมี2หัวข้อนะครับ ที่สัมพันธ์กับสุขภาพก็จะมี4ข้อ ส่วนที่สัมพันธ์กับทักษะก็จะมี6ข้อ ก็คือให้นักเรียนจด เฉพาะหัวข้อมันครับไม่ต้องจดความหมาย สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ก็จะมีความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตหรือระบบหายใจแล้วก็จดภาษาอังกฤษนะครับ coordination relation endurance แล้วครูจะให้นักเรียนสอบท่อง สัมพันธ์กับสุขภาพจะมี5หัวข้อ ส่วน สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะจะมี6ข้อ สัมพันธ์กับทักษะนะครับก็จะมีความคล่องตัว agility 2 การทรงตัวที่สมดุล balance 3 การทำงานที่ประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ coordination 4 พลังหรือกำลัง power 5 เวลาปฏิกิริยาตอบสนอง reaction time 6 ความเร็ว speed ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ สัมพันธ์กับทักษะแล้วก็สัมพันธ์กับสุขภาพ ความอ่อนตัวของร่างกายก็ flexibility ความอดทนของกล้ามเนื้อ muscular endurance ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ muscular strength องค์ประกอบของร่างกาย body composition ตอนนี้เงียบไปเลยครับเป็นไงเนาะ หายหมดแล้วตอนนี้ เข้าใจหรือเปล่าน้อหายกันเลยไม่มีใคร ตอบ กลับเลยว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ละวินนิพา1/1รายงานตัว เข้าใจไหมครับงานที่มอบหมายสัปดาห์นี้ส่งสัญญาณหน่อยครับว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ เข้าใจค่ะพิชนาธโอเคครับ แล้วท่องด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีการสอบถาม ตอนนี้มีพิชนาธเข้าใจแล้ว ก็เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งได้ภายในวันนี้ก็จะดีที่สุดนะครับถ้าไม่เสร็จก็ พยายามให้เร็วที่สุดนะครับไม่อยากให้นักเรียนค้างงานไว้เพราะมันมีหลายวิชา
มี6ข้อ สำคัญกับทักษะครับก็จะมีความคล่องตัว agility 2การทรงตัว
มีพิชนาธเข้าใจอยู่คนเดียวตอนนี้
การทำงานที่ประสาน
คนอื่นๆว่าไงครับ
ประสาทและกล้ามเนื้อ
ธนพัฒน์ยังอยู่ไหมน้ออุไรวรรณ รัตติการ ลวินนิพา กฤษณา
power 5เวลาปฏิกิริยา
เข้าใจค่ะโอเคนะครับเข้าใจแล้วก็
ความเร็ว
โอเคมาก็ได้ครับสัญลักษณ์โอเคมาครับครูจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าใจ อุไรวรรณเข้าใจค่ะ โอเค
ความอ่อนตัวของร่าง
อ้าว กำหนดส่งนะครับถ้าส่งภายในวันนี้ก็จะมีคะแนนพิเศษให้
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ดึงดูดใจให้นักเรียนทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับถ้าเสร็จภายในวันนี้ส่งวันนี้จะมีคะแนนพิเศษให้
ตอนนี้เงียบไปเลยครับเป็นไงเนาะ
โอเคครับถ้าเข้าใจแล้วก็ตามนี้นะครับเหมือนเดิมครับรายงานตัว เช็คชื่อออกครับเหมือนเดิมครับรายงานตัวเช็คชื่อออก สัญลักษณ์การเช็คชื่อออกอย่าลืมนะครับเวลาครูไปเช็คย้อนหลังครูจะได้รู้ว่าอันนี้คือการเข้าอันนี้คือการออก
เข้าใจหรือเปล่าเนาะหายกันเลยไม่มีใคร
เข้าใจแล้วก็เช็คชื่อออกครับตอนนี้ พิชนาธนวลวิไลโอเคครับเช็คชื่อเรียบร้อยรัติการเรียบร้อยครับปวลิตปวลิตเพิ่งมาครับนะ เห็นไหมครับปวลิต สัปดาห์ที่แล้วปวลิตก็มาช้านะฮะ วันนี้ก็เพิ่งเข้ามาซึ่งจริงๆเพื่อนเขากำลัง รายงานตัวเช็คชื่อออก ไม่เป็นไรครับกฤษณาวงมิตรเช็คชื่อออกส่วนปวลิตเพิ่งเช็คชื่อเข้านะฮะเมื่อกี้อุไรวันเช็คชื่อออก โอเคครับปวลิตก็ได้เช็คชื่อได้เข้าเรียนครับส่วนงานก็ ต่อจากงานสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ต้องอธิบายใหม่ให้ปวลิตครับ <laughs> สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ กับสมรรถภาพทางกายสัมพันธ์กับทักษะ จดเฉพาะหัวข้อนะครับแล้วก็จดภาษาอังกฤษด้วยนะครับจดภาษาอังกฤษด้วย โอเคครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวหลังไมค์ครับปวลิตแชทมาถามครูครับ แชทมาถามครูเอานะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันชั่วโมงหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
กำหนดส่งนะครับ ถ้าส่ง